สำนักงานคลังจังหวัดพังงาขอนำเสนอภาวะเศรษฐกิจการคลังจังหวัดพังงาประจำเดือนมิถุนายน 2567 เศรษฐกิจในภาพรวมของจังหวัดพังงาหดตัวร้อยละ 3.9 เมื่อเทียบกับเดือนมิถุนายน 2566 และหดตัว 31.9 เมื่อเทียบกับเดือนพฤษภาคม 2567 จากการหดตัวของเศรษฐกิจด้านอุปสงค์ การใช้จ่าย ในขณะที่เศรษฐกิจด้านอุปทาน การผลิตยังคงขยายตัวอย่างต่อเนื่อง เศรษฐกิจด้านอุปทาน ภาคบริการขยายตัวร้อยละ 33.6 เมื่อเทียบกับเดือนมิถุนายน 2566 ตามการขยายตัวของจำนวนผู้เยี่ยมเยือน ภาษีบำรุงท้องถิ่น ภาษีมูลค่าเพิ่มประเภทค้าส่ง ค้าปลีก และภาษีมูลค่าเพิ่มประเภทโรงแรมและภัตตาคารที่ปรับเพิ่มขึ้น ซึ่งได้รับแรงส่งจากการจัดงาน Thailand Travel Mart Plus 2024 ในระหว่างวันที่ 5-7 มิถุนายน 2567 ซึ่งเป็นงานแสดงสินค้าและบริการด้านการท่องเที่ยวแบบ B2B ที่สำคัญที่สุดของประเทศไทย และถือเป็นงานส่งเสริมการขายในธุรกิจท่องเที่ยวในระดับสากล คาดว่าจะสร้างรายได้ให้กับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของประเทศไทยประมาณ 3,000 ล้านบาท และกระจายกลับคืนสู่ชุมชนไม่ต่ำกว่า 30 ล้านบาท อีกทั้งยังมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวและการจัดงานประจำเดือนอีกมากมาย ภาคเกษตรกรรมหดตัวร้อยละ 20.4 สะท้อนได้จากปริมาณผลผลิตโคยางพารากุ้งขาวแวนนาไมและปาล์มน้ำมันที่ลดลงเนื่องจากปรากฏการณ์เอลนีโญที่กำลังเปลี่ยนเข้าสู่สภาวะลานีญา ในขณะที่ปริมาณสุกรยังคงปรับเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องตามความต้องการของผู้บริโภค สำหรับดัชนีรายได้เกษตรกรในเดือนมิถุนายน 2567 ปรับลดลงอยู่ที่ระดับร้อยละ 10.9 จากผลผลิตภาคเกษตรกรรมที่ปรับลดลงเป็นหลัก ภาคอุตสาหกรรมกลับมาหดตัวเล็กน้อยร้อยละ 0.5 สะท้อนได้จากจำนวนโรงงานอุตสาหกรรมในจังหวัดและทุนจดทะเบียนของโรงงานอุตสาหกรรมปรับลดลงในขณะที่ปริมาณการใช้ไฟฟ้าในโรงงานอุตสาหกรรมปรับเพิ่มขึ้น เศรษฐกิจด้านอุปสงค์ การบริโภคภาคเอกชนหดตัวร้อยละ 35.3 หดตัวจากเดือนพฤษภาคม 2567 ร้อยละ 34.2 สะท้อนได้จากจำนวนรถยนต์นั่งส่วนบุคคลจดทะเบียนใหม่ จำนวนรถจักรยานยนต์จดทะเบียนใหม่ และภาษีจากฐานการบริโภคปรับลดลงในขณะที่ภาษีมูลค่าเพิ่มที่จัดเก็บได้ ปรับเพิ่มขึ้น การลงทุนภาคเอกชนหดตัวร้อยละ 13.5 หดตัวจากเดือนพฤษภาคม 2567 ร้อยละ 2.8 สะท้อนได้จากพื้นที่อนุญาตก่อสร้างปรับลดลง ซึ่งอยู่ระหว่างการพิจารณาอนุญาตก่อสร้างเนื่องจากมีการแก้ไขแบบแปลนหลายรายการ ในส่วนของจำนวนรถยนต์เพื่อการพาณิชย์จดทะเบียนใหม่ และปริมาณสินเชื่อเพื่อการลงทุนปรับลดลงเช่นกัน ผลจากทุกสถาบันการเงินยังคงมีความเข้มงวดในการปล่อยสินเชื่อทุกประเภท โดยเฉพาะสินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์ ประกอบกับคณะกรรมการนโยบายการเงินมีมติให้ยังคงอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ร้อยละ 2.5 เนื่องจากความกังวลต่อเสถียรภาพของระบบการเงิน ส่งผลให้ภาคเอกชนชะลอการลงทุน การเบิกจ่ายภาครัฐหดตัวร้อยละ 7.6 หดตัวจากเดือนพฤษภาคม 2567 ร้อยละ 39.8 สะท้อนได้จากรายจ่ายประจำจากงบประมาณปรับลดลงในขณะที่รายจ่ายลงทุนจากงบประมาณ รายจ่ายประจำขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และรายจ่ายลงทุนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีการเบิกจ่ายเพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับเดือนมิถุนายน 2566 ผลจากการเร่งรัดการเบิกจ่ายงบประมาณประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 เสถียรภาพทางเศรษฐกิจของจังหวัดพังงา อัตราเงินเฟ้อทั่วไปของจังหวัดพังงาปรับลดลงร้อยละ 0.1 จากการปรับลดลงของสินค้าในหมวดอาหารและเครื่องดื่มเป็นสำคัญโดยเฉพาะสินค้าหมวดเนื้อสัตว์เป็ดไก่และสัตว์น้ำ การจ้างงานมีทิศทางฟื้นตัวตามภาวะเศรษฐกิจของจังหวัดคาดว่ามีจำนวนผู้มีงานทำ 126,324 รายเพิ่มขึ้นร้อยละ 1.5 ภาคการคลังจังหวัดพังงามีดุลเงินงบประมาณขาดดุล 55.6 ล้านบาท ซึ่งหน่วยงานภาครัฐจัดเก็บรายได้ต่ำกว่ารายจ่าย โดยมีรายได้จัดเก็บรวมเป็นเงิน 143.2 ล้านบาท ปรับเพิ่มขึ้นร้อยละ 47.6 รายจ่ายรวมเป็นเงิน 198.7 ล้านบาท ปรับเพิ่มขึ้นร้อยละ 5.1 สุดท้ายนี้ขอขอบคุณหน่วยงานเจ้าของข้อมูลทั้งภาครัฐและภาคเอกชนที่อนุเคราะห์ข้อมูลเป็นประจำทุกเดือน ขอบคุณค่ะ